แล้วไงว่าของไทยใช้ดี ยิ่งใช้ก็ยังมีทั้งว่ายังไง ยิ่งใช้ยิ่งได้กำไรเนาะ คือก็จะมีคนลาวเนาะครอบครัวหนึ่งนั่นเองเนาะที่ซื้อเครื่องสีข้าวเนาะจากไทยที่ไทยประดิษฐ์นี่แหละอ่ะประมาณเครื่องนึงก็ประมาณสีเครื่องสีข้าวในครัวเรือนเนาะเครื่องสีข้าวในครัวเครื่องนึงก็ประมาณหมื่นกว่าบาท แล้วเขาเอาไปสีข้าวว่ายังไงอะสีข้าวในครอบครัวแต่ว่าบังเอิญว่าทั้งชาวบ้านคือว่ายังไง ชาวบ้านในหมู่บ้านเขาเนาะพากันหลั่งไหลเข้ามาสีข้าวกับเจ้าของคนนี้นั่นเอง เพราะว่าซื้อเครื่องไทย ใครใครเห็นแล้วอุ้ยก็อยากมาแบบอยากมาลองสีสีข้าวนี้แล้วมันสวยมันงาม สบายดีสวัสดีค่ะ บี พี เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้มาพบกับกับออนเช่นเก่าเช่นเคยแล้วค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้ออนก็จะมานำเสนอเรื่องราวดีๆนั่นเองเนาะนั่นก็คือเครื่องสีข้าวนั่นเองเนาะเครื่องสีข้าวรุ่นของที่ไทยอ่าประดิษฐ์ประประดิษฐ์เองเนาะเพราะว่าเขาก็ประดิษฐ์ทั้งส่งออกลาวแล้วก็อาจจะหลายๆประเทศที่เขาส่งออกแต่ว่าเครื่องมันก็แบบว่ายังไงอะอย่างอย่างเราเราอย่างออนเนี้ยก็สามารถจับต้องได้เพราะว่าราคามันไม่แบบแพงมากมายอะไรแพงมากมายก่ายกองเนาะสำหรับออนคิดว่ามันจับต้องได้ แต่ว่าออนก็ลองถามแม่แล้วแหละแม่ว่าเออไม่เอา <laughs> แม่ว่าขี้เกียจดูแล เพราะว่าไม่ค่อยได้อยู่บ้านเนาะเขาอยู่แต่อยู่แต่ตามไร่ตามนาแม่บอกไว้เลยว่าไม่เอา เคยเคยเสนอให้แม่แล้วแบบแม่ไม่เอาแม่บอก <laughs> อ่ะวันนี้พี่พีเอฟซีค่ะออนจะมา reaction จากคลิปออนก็ต้องขออนุญาตช่องเอื่อยเนาะเอื่อยคนงามคือเก่าคือเดิมเนาะสาวหล่าแม่ลูกสองนั่นเองจ้ะพี่พีเอฟซีจ้าเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังคลิปพร้อมๆกันเลยจ้า
มื้อนี่สะดวกสบายบ่น้อย คิดเห็นสมัยตอนตำข้าวบ่
เออ
เหลือใจแม่นบ่
เออ
<laughs> ลูกค้าไล่มากคือน้ำนี่แหละ เออ ลูกค้าไล่มากคือน้ำนี่ทุกคนเอ้ยโห
แล้วบ้านนี่ก็ได้ยังบ่ได้เท
เขาเจ้าว่าไอ้ให้อันแนะนำให้เทพื้นแน่เขาเจ้าว่า
เออแม่น
เออแนะสบายดีทุกคน สวัสดีค่ะ ทุกคนจ๋าเมื่อนี้มาพบกับช่องสาวหลา channel อีกแล้ว ทุกคนสาวหลาก็ฝากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหลาในเด้อทุกคนมื้อนี้สาวหลากะมาบ้านเนาะมาเอาเขาไปสีมื้อนี้สิมาอุดหนุนน่ะบ่าวเนาะสิมาอุดหนุนหงสีหน่อยเพิ่นเนาะทุกคนว่าสาวหลาเห็นเขาเจ้าเอามาสีน้ำเพิ่นหลายหั้นนะสาวหลากำลังสีเทื่อแรกนี่แหละเอาไปสีน้ำเพิ่นเนาะทุกคนอ่าใกล้สิลงเกี่ยวข้าวหั้นนะก็เลยสีไว้เนาะสาวหลาสิไปสีหาสอบมื้อนี้ทุกคนเพิ่นคิดสอบละ สิบพันเนาะหาสอบก็หาสิบเนาะทุกคนเนาะจากที่คิดว่าเอามาสีใส่ในเฮือนเนาะทุกคน เอาไปไปเอาไปเอามานี่แบบกลายเป็นธุรกิจเลยนะทุกคนแบบว่าไทยบ้านเพิ่นก็เอามาสีนำเนาะทุกคนเนาะเพราะมันง่ายนะทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวเอาเขาไปสีนำน่ะบ่าวกันนะทุกคนเนาะไปเตรียมตัวขึ้นไปเอาเขาเนาะทุกคน เอาข้าวเหนียวสี่ข้าวเจ้าสอบหนึ่งหาสอบพอแล้วมั้ง พอ อืม ไปเทละสองสอบบ่หรือสอบเดียว
ยัน
อืม ไป มาซีเขา อุดหนุนอุดหนุน <laughs> ค่ะมาซีเขาอีกแล้วนี่ พอได้อยู่เด้เครื่องเขานี่เครื่องซีเขาหน่อยๆนี่ก็ได้
โอ้ยเกี่ยวเขาเพื่อเขาสิขึ้นเล่าได้
โอ้ยเราไปขายรถ
ไล่ก่อน
ลูกค้าก็เอาเขามาให้ซีอีกแล้วทุกคนมาสองรอบแล้วเนาะเอามาทีละกระสอบใส่รถมอไซค์มาเนาะทุกคนถือว่าโอเคอยู่เด้นี่สร้างรายได้ให้เลยเนาะทุกคนเนาะ
นี่นี่มาตั้งเอาข้าวเจ้า
ข้าวเหนียว เออข้าวเหนียว
ขึ้นนะข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า
เอ็งบ่ออกเครื่องคือเขามานี่
เห็นมันเอาไปนาไปขายเขาลูก
ถึก ออกมาถึงมือแล้ว
ออกมาถึงมือลูกค้ามารัวๆเลยได้นี่ จากที่คิดว่าเชียมาซีในครัวเฮือนบ่ ได้เป็นธุรกิจย้อนได้นี่ มื้อนี้มื้อนี้ได้ละได้ไปแล้วเจ้าหนึ่งบ่มื้อนี้
นี่มาแยกผมมาเลยดีแล้ว
เอาเมื่อก็นั่นน่ะล่ะเลย
ฮะ
เอาเมื่อก็ไปนอนก็ได้เขานะเขามากลางอ่ะ
เออ ลูกค้ามาอีกแล้วทุกคน มาเรื่อยๆเนาะทุกคนลูกค้านี่มื้อนี้หลายคนเลยเด้นี่มื้อมาอัปเดตเนาะเขาเจ้าเอาเขามาสี อัปเดตห้องสีหน่อยเฮา
เอาหาเขา
เอาเขาใหม่มาสีเนาะทุกคนเนาะ
จอยจอยจอย
โอ้จ่ายเงินก่อนเลยยังบ่ทันสีจ่ายแล้ว
ได้ได้ได้
ยังบ่ทันสีจ่ายแล้ว กระสอบละสิบพัน
ว่าให้มันเอาไปที่จองหน้ามั้ง
อืม
เกียดนั่นเลย
มีไก่ก็บ่ต้องไปไกลวันนี้เนาะ
อืม
อีอย่างมันได้ห้ำเบิดหั้นนะ
หรือ
บ่ได้ทิ่มขี้แกบเลย
เขามากลางลงกันลงไปเนี่ย
บ่ได้ เป็นลายได้มันบ่งามของเขาได้
เป็นหยัง
มันบ่งาม มันแยกก็ต้องให้แยกเลยได้
อ๋อให้เอาลง บ่อนเดียวนะบ่อืม
เออเรามา กลางเพิ่นจะให้ลงบนเดียวมันบ่ลงนะแยกให้เขาได้
เออเออ เขาจะไปปนกันก็แล้วแต่เขาเด้อเนาะอืม
แล้วแต่เขา ก็เจ้าของเขาสั่งนี่คือเนาะ
แม่น
ของก็สั่งลงบนเดียวลงก็ได้เออแม่น มันก็บ่ได้สั่งแยกก็ต้องเป็นแยกให้เขา
เป็นธุรกิจย้อนได้นี่ มีเวียกเฮ็ดย้อนได้นี่
มาได้ไหมบอกเราเราว่าว่าจะว่าสีขาวว่าเราแม่ตัวเองจะเลยว่าโอ้ยมีหูสีกับขี้มูกอีคุยจะเนาะว่าสีขาวผู้อื่นก็สีได้เนาะขาวกูคือสีบ่ได้ว่า
<laughs> อืม
สีแล้วแหละไปจะสีก็สีให้
แม่น สอบละสิบพันหลายสอบก็หลายสิบเด้ มื้อหนึ่งได้สี่ห้าสิบก็โอเคเด้เนาะ
เออ
เดี๋ยวก็นั่งอยู่ซื่อๆได้
บ่ได้เข้าไปโรงเรียนเนาะ
แม่น เฮ็ดเป็นธุรกิจได้เลย เขาเจ้าว่าไอ้ให้อันแนะนำให้เทพื้นแน่เขาเจ้าว่า
เออแม่น
เออแนะนำแนะนำให้เทพื้นว่าซั่นมันจังสิแบบว่าอันบ่อันนี้ว่า
เข้ามาก่อนไหม
เขามาแต่เกี่ยวเขาอะเนาะ
เออ
นี่สร้างเองนี่แห่งเป็นสร้างเฮือนซ้ำเด้เนี่ยนะบ่าวนี่ สร้างเฮือนได้ซ้ำบ่ได้ยากเลยเพิ่นว่า
เข้ามาก่อนจังเท
เทพื้นแล้วก็จับน็อตให้แน่นๆเขาเจ้าว่า
เออ
มันจังบ่ขยับเขยื้อน
แม่น
เขาเจ้าว่าใส่ดี คนที่ใส่มาก่อนนะ อันนี้ก็ดีทางนี้ก็ติดใจว่าซั่นว่า
เออ มีนมชมชอบเนาะ
นิยมชมชอบ
เออมันก็มามันก็มามันอะไรมันก็มาค้ำมาคูนได้หุ่นสีนี่กะ
แมน มาขำมาคูนสีเขาเจ้าของพร้อมสีเขาหับจ้างนำ
เออสีให้หมู่พร้อม
แม่นแหละ
สีเขาเองแน่มาค้ำมาคูน
อืม
สีก็เป็นของบริค่าอะไรไปคือน้ำนี่
แม่นบ่
แม่น
สะดวกสบาย
เข่าก็ได้เข่าก็ได้ลงรุดเบิดเลยก็ได้
เออบ่ได้ด้นบ่
ไหลเบิดเลยก็ได้
เออบ่ได้ด้นเลยเห็นบ่
เออไม่ได้โดนเลย
นี่บ่ครบ
เฮ้โหเลย
กระสอบหนึ่งนี่อันฮอดบ่ชั่วโมง
ไม่ได้ไปหอดเนาะ
นี่ แป๊บเดียวเนาะ
มันมาสร้างนะห้ามล่ะ
อ๋อมาสาน้ำเตาห้ำบ่เออ
แม่น
ไปหก
บ่เขามันเตาเดียวเนาะแต่ของแสลงเขาสองเตาบ่เขากะ
เออ
ก็
ห้ำ
เอาเลย
แต่ใครว่ามันก็ซ้ำกัน
ฮะ
นี่จะว่าซ้ำกันซ้ำกันแล้วของเราเราออกมาแล้วก็ห้ามบริเต่าเลย
โอ้ของเรานะห้ำเตาเดียว
เออ
โอ้แต่เขานี่สองเตาเออ
แม่น ก็ซ้ำกันมูลค่ามันก็ซ้ำกัน
อืมอืมอืม
เดียวกัน
ทอแต่
มันเต่าห้ำมันบ่ได้เต่า
เออเออเออ เนี่ยทางนั้นก็มาอีกเลย เนี่ยลูกค้าไล่มากคือน้ำนี่แหละ
เออดูดูดูกันแล้ว
เออลูกค้าไล่มากคือน้ำนี่ทุกคนเอ้ยโห
แล้วว่าบ้านนี่ก็ได้ ยังไม่ได้เทมันยังเทจึงบางไปป้าแหละเออป้าแหละ
พอดีเลยสีต่อเลยเนาะ
แม่น
<laughs> นี่
สิบพันบ่
แม่น
เออสิบพัน
สิบพันกีบ มาอีกแล้วกระสอบหนึ่ง <laughs> ธุรกิจครอบครัวเนาะทุกคน
เจ้าเกี่ยวข้าวนะชีวิต
ธุรกิจน้อยๆในครอบครัว อืม
โอ้
สิรีวิวให้ละเอียดเลยมื้อนี้ มันๆมาเรื่อย
หามันซีคันได้อะไรเป็นน้ำนี่ตึ๊ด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 ไป
ๆเออ สีก็คักว่าซั่น
ไอ้
สีก็ง่าย
ตั้งมา
ปีหนึ่งก็ได้ทุนแล้วเนี่ย
<laughs> ปีหนึ่งก็ได้ทุนแล้วว่าซั่น
จบกันไปแล้วจ้าพี่ๆ เอฟ ซี จ๋ารู้สึกว่าเป็นจั่งใดเนาะรู้สึกว่าเขามีความคิดดีนะทั้งที่ตอนแรกเนาะเขาก็บ่ได้คิดว่าเอ้ยลูกค้าสิมาหลายขนาดนี้พี่ๆ เอฟ ซี จ๋าแต่เนื่องจากว่าแบบผู้ใดก็อาจจะแนะนำปากต่อปากหั้นแหละส่วนมากบ้านอ้อเนาะเขาจะแนะนำอุ้ยไปสีอยู่อันนั้นเรือนเรือนแม่อันนั้นน่ะ เขาสีงามงามได้เฮ้ยเลาสีให้แป๊บเดียวเองอะกระสอบละสิบพันอ่ะกระสอบละสิบพัน สิบพันกีบกะคันตีเป็นเงินบาทนะพี่ เอฟ ซี กระสอบ ละ ยี่สิบบาทนั่นเอง โอ้ แม่นทุกคนถูกบ่ถูกมากๆเลยเนาะ แบบนี้ไผสิบ่อยากสีเนาะแม่นบ่แบบ แต่ก่อนคิดเห็นว่าแต่ก่อนเออแบบว่าทางเปื้อนบ่สามารถไปได้ก็ต้องได้ตำข้าวกินเนาะ แต่ว่าสมัยนี้แบบว่าจั่งใดมันแบบว่า มัน เออ มันทันสมัยดีหั้นนะเนาะ พี่ ๆ เอฟ ซี อ่ะ เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของพี่ๆคนไทยกันเลยว่าเพิ่นมีความคิดเห็นจั่งใดกันแหน่ อ่า คนหนึ่งเนาะเพิ่นบอกว่า ผู้ให้บริการต้องซื้อกระติกน้ำแข็งใส่น้ำให้คนมาใช้บริการกินดื่มด้วย เพื่อวันข้างหน้าเขาจะมาใช้บริการอีก เหมือนที่ไทยเด้อ โอ้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเฮ็ดนะทำโรงสีแยกต่างหากจัดหาที่ทางให้กว้างๆและสวยๆทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ ให้พี่สาวซื้อเพิ่มอีกเครื่องใหญ่อีกนิด ถ้ามีคนมาใช้บริการมากๆ โอ้แน่แน่นอนเนาะ วิธีคิดดีมากครับ มันต้องแบบนี้ครับ หาช่องทางหาโอกาส ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ อืม สบายคักเนาะขับหน่อยแต่คุณภาพเต็มกล่องคนไทยเก่งนะเนี่ย ผลิตให้คนลาวและคนลาวติดใจ เออ ออกตัวใหญ่เลย ออกตัวใหญ่เลยนะครับ สองลูกหินสีได้ทั้งวันใช้ระบบไฟฟ้าหรือใช้เครื่องคูโบต้าก็ได้ ไม่งั้นก็เปลี่ยนมอเตอร์ใหญ่ขนาดใหญ่ใส่ โอ้ เห็นหลายท้องที่ลาวยังตำข้าวอยู่เลย ทำไมไม่ซื้อโรงสีแบบนี้เอาไปแบบให้อย่างน้อยหมู่บ้านละเครื่อง โอ้ แม่นเนาะ แถวบ้านที่ไทยสีฟรีแต่รำกับปลายข้าวเป็นของโรงสีรับส่งถึงบ้านเลยโห อื้อหือมีแบบนี้ด้วยเหรอ โอ้ แล้วก็คนไทยอีกคนนึงเนาะเขาก็ใช้คือ ดีมากเลย คนไทยเห็นก็ภูมิใจพี่น้องสปปลาวเจริญก้าวหน้า ย่นเวลากว่าสมัยแต่ก่อน ลากว่าสมัยแต่ก่อนมากๆเลยเนาะ แล้วเจ้าของเนาะ เจ้าของที่เพิ่นก็เออ เดี๋ยวต่อไปเขาก็จะแบบเกี่ยวข้าวแล้วเขาก็จะแบบว่าว่าจั่งใดแบบคล้ายๆว่าปรับปรุงให้มันใหม่แล้วก็งามกว่าเดิมต้องรอติดตามช่องของเอื้อยเพิ่นเด้อจ้าเนาะ สาวหล้าแม่ลูกสองนี่ออนจะปักหมุดลิงก์ไว้ใต้ใต้คอมเมนต์ แล้ว พี พี เอฟ ซี มีความคิดเห็นจั่งใดกันแหน่ออนคิดว่าโอ้คนนี้เพิ่นฉลาดเนาะ วิธีคิดการค้าดีสุดๆเลยเนาะ เพราะว่าเพิ่นซื้อมาใช้ในครัวเรือนแต่ว่าแบบชาวบ้านชาวช่องมาใช้บริการก็คือบางคนก็แบบลูกค้าไหลมารัวๆผู้ละหนึ่งกระสอบผู้ละสองกระสอบอิหยังแบบนั้นสิบอ่า บางมื้อก็ได้ห้าสิบพันบางมื้อก็อาจจะมีเป็นแสนก็มีนะพี่พี เอฟ ซี โอเคเนาะจากคลิปนี้ออนก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เด้อจ้ะ ขอขอบคุณพี่ พี เอฟ ซี ทุกๆท่านที่รับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้จ้า พบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย